สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเช้านี้ที่โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศ เด็กๆยังคงจับกลุ่มวิ่งเล่นปีนป่ายฐานผจญภัยกันอย่างสนุกสนาน เด็กๆกับสนามเด็กเล่นคือของคู่กัน หลังจากที่ทุกคนทำกิจวัตรประจำวัน ตามเวรประจำวันที่มอบหมายให้แล้ว ก็จะมาเล่นกันเพื่อรอเวลาทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเวลา 8:10 น.เรามีเวลาทักทายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน อย่างสนิทสนมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณครูกับผู้เรียน เด็กซนคือเทวดา เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ที่พวกเราจะต้องร่วมมือกันพัฒนาเด็กไทย ให้กลายเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคต
เด็กหญิงคนนี้ชื่อเด็กหญิงเนเน่ เนเน่ วันนี้เนเน่เขาจะมีทรงผมใหม่มาทุกวัน วันนี้เป็นทรงอะไรเอ่ย แม่ อะไรนะ แม่แนนแม่แนนเป็นคนทำให้ใช่ไหม เออเขาเรียกว่านำแฟชั่น เป็นเด็กนำแฟชั่น เอ้าสาวน้อย100 โล หนูกินเยอะไปไม่ดีนะ อ้าวมันเยอะไปแล้วหนูน้ำหนักจะเกินเข้าใจไหมเอออ้อ ไอ้ทำนี่ชื่อน้องเพลงขวัญ อ๋อเพิ่งรู้ว่าชื่อน้องเพลงขวัญ เรียกแต่น้องเพลงอย่างเดียว น้องเพลงเป็นลูกของ แม่มดกับพ่อบี ใช่ไหม เออ น้องเพลงขวัญชอบกินอะไรเป็นอาหาร เออเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรครับ
กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น ออกดอกคราใด งามเด่น งานสั่งสอนเสกปั้น เสร็จแล้วสวยงาม มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานะครับ มาร่วมปลูกดอกไม้เพื่อความสว่างไสวในอนาคตด้วยกัน ขอบพระคุณครับ